สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนหาญมั่งมีครับผม วันนี้มาอยู่กับ รถหล่อ เสียนอน โชคเมกา นานๆได้ข้ามฝั่งมาเจอกันครับ เอฟ ซี ด้านหลังเป็นของเสียเอ วันนี้ให้น้องชายมา หัดขับ มือใหม่หัดขับครับผม ก็รถขุดวันนี้ก็เป็น โกเบ ร้อยยี่สิบ อ่าเต็มแล้ว มาฟังซุ้มเสียงของ เจ โอ ห้า ซี ครับผม เครื่องเดิมเกียร์เดิม แหม นิ่มๆกันเลยทีเดียว ถ้าเกียร์ใหญ่จะขนาดไหนครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องถอยเข้าไปใส่ดินก่อน ก็ถึงคิวรถผมแล้วครับ เจ้า เอฟ บี ร้อยยี่สิบ ขุดบ่อครับ สไตล์ สไตล์โคกหนองนา เหมือนได้มาลองเฟืองด้วยนะครับ เนินนิดหน่อย ตักก็ไม่ค่อยอุ้มไม่ค่อยอุ้มเท่าไหร่ครับ ประมาณเจ็ดตัก ก็ไม่ค่อยเยอะ ราคาวิ่งแถวนี้ก็เที่ยวละ สี่ร้อยห้าสิบ ค่าตักร้อยหนึ่ง ค่าดินร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อย ก็จะเหลือต่อเที่ยวก็ สองร้อยห้าสิบบาท ระยะทางก็ ไม่ไกลไม่ไกลครับไปกลับประมาณ สิบโล แปด แปดถึงสิบโล ก็ประมาณนี้ครับ นี่ เจ้าน้องชายของผมก็โทรมารบกวนนะ แม่ใกล้เต็มแล้วครับ แดดค่อนข้างแรงครับ ก็จะห้าโมงแล้วก็ยังแต่ร้อนอยู่ แหม โอ้บุญมี เอฟ ซี ครับจากริมฝั่งขอบสระ เสียก้าม อาหารทะเลซิ่ง ใกล้เต็มแล้วครับ ก็ใส่กันประมาณนี้ เต็มแล้วก็ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ